สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะต้าก็ไม่ได้มีข่าวสารอะไร แต่ว่าต้ามีคำถามนะคะ ที่พี่ๆเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านนะคะ มาคอมเมนต์สอบถามต้านะคะต้าก็ได้นำประเด็นสำคัญนะคะ มาบอกกล่าวกันต่อนะคะ เพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์นะคะ มารับฟังกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ จะเป็นคำถามฮิตมากเลยข้อที่1นะคะเขาถามมาว่านะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลรับเงินที่ท่านแก้ไขนะคะ หลังจากที่เราไปแก้ไขข้อมูลทางบัญชีแล้วนะคะ เราจะได้รับเงินวันไหนนะคะ คือต้าต้องบอกตามตรงเลยนะคะว่าต้าไม่สามารถที่จะระบุวันที่ได้ว่าเราจะได้รับเงินวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้นะคะ แต่คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยกระทรวง กรมการคลังเนี่ยเขาบอกว่าคนที่แก้ไขบัญชีนะคะ คนที่ทำการเข้าไปแก้ไขบัญชีในสถานะนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในสถานะนี้รออยู่นะคะ เขาจะโอนเงินในรอบวันที่29 เมษายนนี้ก็คือเป็นรอบของเดือนเมษายนนะคะ เขาจะโอนเงินให้เรานะคะ ก็ลองมาฟังดูว่าวันนี้จะมีใครนะคะที่ได้รับเงินไปบ้างแล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่ในสถานะนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกต่อเพื่อนๆพี่ๆกันหน่อยนะคะ ว่าได้รับเงินกันแล้วนะคะ หรือยังไม่ได้รับนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รับแล้วเราจะได้รับวันไหนนะคะ ก็เราก็ต้องไปรอลุ้นของสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งจะเป็น เดือนที่หลายท่าน ซึ่งเป็นเดือนที่ต้าคิดว่าที่ต้าได้บอกไปก่อนหน้านั้นก็คือเป็นข่าวดีเขาจะทำการเบิ้ลให้เป็น2เดือนทบกันก็คือจะได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมารออีกทีนึงว่าเราจะได้รับเงิน 10,000 บาทหรือไม่นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านเขาก็ได้รับเงินไปแล้ว อันนี้เราก็มารอลุ้นอีกทีว่าเราจะได้รับเงินเป็น 10,000 บาทหรือไม่นะคะ ในรอบของเดือนพฤษภา ค่ะ ข้อที่ 1.1 นะคะ ก็ยังคงเป็นสถานะนี้อยู่นะคะ ก็คือหลังจากที่ได้เข้าไปทำการแก้ไขบัญชีแล้วนะคะ ก็ยังคงใช้บัญชีธนาคารธกส.นะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ ได้ถามมาเกี่ยวกับบัญชีธนาคารธกส.นะคะ ก็ หลังจากที่ท่านได้เข้าไปทำการแก้ไขบัญชีแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า ได้ ให้แก้ไขเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ หากเกิดว่าเราเข้าไปแก้ไขแล้วยังใช้บัญชีธกส.อยู่นะคะ เราก็ไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจมาก ก็คือในสถานะนี้ก็คือให้เรารอก่อนว่าเขาจะโอนเงินมาให้เราสำเร็จหรือเปล่านะคะ แต่เพียงที่หลายๆท่านบอกมาว่า มีปัญหามากที่สุดก็คือธนาคารธกส.เขาจะทำการโอนเงินเข้ามาในยากมากเลยนะคะแต่เราก็ไม่ต้องอย่าเพิ่งกังวลใจอย่าเพิ่งเครียดไปมากนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะให้เรารอก่อนว่าเขาจะโอนเงินมาให้เราสำเร็จหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆก็คือเราใช้ธกส.ได้นะคะ ต่อไปข้อ 1.2 ก็ยังคงอยู่กับบัญชีธนาคารต่างๆนะคะหลังจากที่เข้าไปแก้ไขบัญชีแล้วนะคะก็ได้ทำการใส่บัญชีเข้าไปนะคะแล้วก็ติ๊กให้เขาโอนเงินเข้ามาในบัญชีนะคะแล้วก็ได้มาทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะซึ่งบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยเราไม่ได้ผูกกับเลขบัตรประชาชน งงไหมคะบัญชีที่เราเอาไปแก้ไขนะคะไม่ได้เอามาผูกกับเลขบัตรประชาชน ซึ่งเราทำพร้อมเพย์แต่ว่าพร้อมเพย์ที่เราทำเนี่ย กับใช้อีกกับธนาคารหนึ่งมาผูกกับเลขบัตรประชาชน เขาถามว่า เขาจะได้รับเงินไหมเงินจะโอนเข้ามาบัญชีได้หรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้องมารอดูอีกทีว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารจะโอนเงินเข้ามาบัญชีที่เราเข้าไปแก้ไขผูกกับบัญชีของเราหรือเขาจะโอนบัญชีที่เราได้ไปผูกไว้กับพร้อมเพย์โดยใช้กับเลขบัตรประชาชนซึ่งไม่ใช่บัญชีที่เราเนี่ยได้ไปลงทะเบียนนะคะอันนี้เราต้องมาดูอีกทีว่าธนาคารจะโอนไปในแบบไหนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะแต่ทางที่ดีนะคะก็เกิดหากเกิดว่าเรารอแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ทำการโอนเงินแล้วโอนเงินไม่ได้นะคะเขาก็จะแจ้งมาอีกทีหนึ่งว่าโอนเงินไม่สำเร็จอันนี้เราก็ค่อย สอบถามจากทางธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะคะคือต้าก็ไม่สามารถที่จะตอบ อย่างชัดเจนได้นะคะอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยตอบได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะโอเคค่ะ ค่ะต่อไปข้อที่2นะคะ คือมีน้องคนนึงถามมาว่าผมอยู่ สถานะรอตรวจสอบนี้นานแล้วนะครับทำไมผมถึง แล้วผมจะได้เงินไหมนะคะต้องบอกก่อนนะครับสถานะการตรวจสอบนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะมีเยอะเหมือนกันหลายแสนคนนะคะก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะคะก็มีความหมายว่าอยู่ระหว่างการคัดกรองเอกสารแล้วก็ตรวจสอบเอกสารจากเจ้าหน้าที่และระบบ AI นะคะเพราะว่า ระหว่างเนี้ยก็คือให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะทำการเปลี่ยนแปลงสถานะให้เรานะคะหรือเขาก็อาจจะมีการแจ้ง SMS มานะคะว่าให้เราทำการ เพิ่มเอกสารหรือเขาจะเปลี่ยนสถานะให้เราเลยถ้าเกิดว่าเอกสารเราไม่มีปัญหานะคะอันนี้ก็ได้ทุกคนนะคะคือคำว่าได้ทุกคนเนี่ยถ้าเราผ่านเกณฑ์นะคือเราก็ได้ทุกคนนะคะค่ะต่อไปข้อที่3นะคะก็คืออยู่ในสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะคะ ความหมายของสถานะนี้คือ ท่านได้รับสิทธิ์นะคะรอการโอนเงินนะคะสถานะนี้ได้รับเงินแน่นอนชัวร์ 100% นะคะต้าฟันธงได้เลยนะคะหากเกิดว่าท่านอยู่ในสถานะนี้นะคะรอรับเงินได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าบัญชีเราไม่มีปัญหาคุณได้รับเงินชัวร์นะคะหากเกิดว่าบัญชีมีปัญหาเขาก็จะส่งข้อความมาบอกนะคะว่าคุณเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะโอนเงินให้เราได้สำเร็จนะคะเขาก็จะมีการแจ้งเรามานะคะอันนี้บัญชีไอสถานะนี้ได้รับเงินแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอยู่ที่ว่าจะได้รับเงินวันไหนนะบางคนก็วันเดียวแล้วก็วันต่อมาก็ได้รับเลยบางคน2วัน3วันถึงจะได้รับเงินนะคะอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันแต่ละท่านไม่เหมือนกันไม่สามารถตอบฟันธงว่าวันนั้นวันนี้คนนี้2วัน3วันนะไม่สามารถที่จะตอบได้นะคะอันนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ค่ะคำถามที่4นะคะก็มีคุณป้ามาคอมเมนต์ถามว่าคือป้าเนี่ยได้รับข้อความบอกว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทนี้ป้าจะทำยังไงป้าหมดหวังแล้วใช่ไหมนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคุณป้าคะทุกท่านด้วยนะคะที่ได้รับข้อความบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะเรายังมีหวังนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเขาส่งมาบอกว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์แต่เราก็สามารถที่จะเข้าไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะคะหากเกิดว่าเราไปยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะคะ คือในระหว่างนี้เขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกมานะคะตรวจสอบข้อมูลของเรานะคะตรวจสอบบัตรตรวจสอบบ้านนะคะเอกสารนะคะแล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็รอกระบวนการต่อๆไปนะคะอันนี้อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะสู้ๆต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5คือหลายๆคนถามมาบอกว่า อยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์แล้วอยู่ทบทวนมาตั้งหลายวันแล้วทำไมถึงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะแล้วจะได้รับเงินไหมจะได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะเป็นคำถามสุดฮิตนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์เหมือนที่ต้าพูดไปเมื่อกี้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบหลังจากที่เขาตรวจสอบเสร็จนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมาทำการตรวจสอบเอกสารที่เขาได้ออกไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะพอตรวจสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแจ้งของเรานะคะเปลี่ยนสถานะให้เรานะคะแล้วว่าเราจะได้รับเงินหรือไม่นะคะหากเกิดว่าเราผ่านอะไรทุกอย่างเขาก็จะแจ้งมานะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วก็เราได้รับเงินนะคะอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งยังไงก็ต้องได้รับนะคะยังไงก็ต้องได้รับเราคิดอย่างนี้เลยยังไงต้องได้รับเงินนะคะเพราะยังไงเงินนั้นก็ต้องเป็นเงินของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็น5คำถามนะคะก็เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวต้าเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะคะ กับอีกสถานะหนึ่งนะ เพิ่งได้ยินข่าวมานะคะ สถานะที่บอกว่า ไม่สามารถทำรายการได้ กรณีที่อยู่ในสถานะนี้นะ เมื่อเราไปลงทะเบียนแล้ว ทีนี้เราไปกรอกบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะคะ แต่มันขึ้นสถานะนี้บอกว่าไม่สามารถทำรายการ ต่อไปได้นะคะ เนื่องจากการลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง หมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนเราไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งเราจะสามารถที่จะไปลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาได้ปิดลงทะเบียนไปแล้ว เราจะทำยังไง คือทางในระยะต่อไปนะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เขาจะทำการเพิ่มปุ่มให้กับคนที่ ไปลงทะเบียนนะ แล้วได้มีการกดยกเลิกนะคะ การลงทะเบียนโดยที่แบบเข้าใจผิดนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องมารอฟังว่าเขาจะทำการเปิดปุ่มนี้ให้เราอีกตอนไหนนะคะ แล้วข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จเราก็ต้องมารอฟังอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Keetar Studio ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ